Could never grow old, it's evergreen.
If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too.
บรรยากาศน่าเสียตัวอุจูด จูบ love scene อย่างนี้18บวกไม่ได้ที่รัก ไม่เลยค่ะจัดเต็มได้เลยจัดเต็ม combo อย่างไม่มีเว้นว่างดูดคอต่อที่รักจะบอกให้มันหันไปก่อนได้ไหมโอ้ยอย่าคิดมากนะต่อดีกว่ามา เลยจริง ใกล้ขนาดนี้มึงซื้อตั๋ว VIP มาดูใช่ไหมบังแล้วไม่เห็นแล้วจัดไป ดูต่อ ที่รักฉันทำไม่ลงอ่ะนี่ให้พ่อทำให้เสร็จก่อนได้ไหมแกทำให้แฟนฉันกลัวนะ โอเคอย่าส่งเสียงดังล่ะ ได้ดูแล้ว ฮึกเหิม มีอารมณ์ นี่เครดิต ขึ้นขนาดนี้ละไปดูเองไป
ถ้าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
นี่สมมุติเล่นๆนะ ว่าฉันโดนซอมบี้กัด นายจะยิงฉันไหมอย่างนายเนี่ยนะจะโดนกัดง่ายๆปิโก้ ฉันว่าเราแยกกันตรงนี้ดีกว่านะถ้าอยู่ด้วยกันเราโดนกันหมดอะไรของนายเนี่ยถ้าเราแยกกันตรงนี้นะเราก็ตายกันหมดฉันว่าฉันไปคนเดียวดีกว่าตกลงจะไปไหนของนายนายก็ตามสบายของนายเลยโอเคขอให้นายปลอดภัยนะปิโก้ยินดีที่ได้เดินร่วมทางกันนะเอ็กโซมึงชิดซ้ายไปเลยสวัสดีผมรูฮีพุนบัตรผมหน่อย ผมถูกเดบิวต์ที่เกาหลีใต้ ขอฝากเนื้อฝากตัวและก็ฝากผลงานไว้หนึ่งเพลงด้วยนะครับหล่อไหมอะเฮือ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
จึ๊บจึ๊บโอ้โห เอ้ยเอาสะดุด
โอ๊ยผืนเลือดเกือบผากกูขอโทษกูไม่เห็นจืบเจ้ยเอาเฮียแม่งบาก
Super jump
เป็นยังบ่สู้เพนกวินเพนกวินเพนกวิน
เอาเป็นไรไหมนะฮะ ควินพ่อมึงรำคาญเอาลื่นก่อน
อ้าว เจ้าเกือบ ควาย วินควายวะสัตว์โยก
กูยังไม่ตายนี่
มึงดูกูนี่จะเอาผ่านไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึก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 
ตั้งสมาธิ จะเลือกเอากันได้
โครมเจ้าเบรกแดนซ์ลุกแป๊บมองเฮียอะไรวะกูอะไรอ่ะ
กูคือจิงโจ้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 
เครดิตบายยูดีแลตทีวี
ขณะนี้อยู่ในตำบลสิชนอำเภอสิชนจะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 ได้ได้ได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
หนุ่มฟอห่อเขียวมีผมคนเดียว ใครบอกสัญจรไม่ได้ มึงมาแบบสายย่อเชีย เป็นไงล่ะ ตักไลฟ์ โคตรเถื่อน ฮ่าฮ่า เถื่อนจริงอ๋อชะ มันนิ่งกันเชีย
ที่มาของคำว่าหน้าทิ่มผืนดูจากทรงน่าจะโสดมาสัก10 ปีไอ้นี่ก็บ้าไมเคิลแจ็คสัน
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเหนือไอ้นั่นยังมีไอ้นี่
มึน
เมินเลย
เอานิ้วชี้ไม่เป็นไงเอาตีนชี้ฟ้าทำไม
โอ้โหเฮ้ มันจะน่าทึ่งเกินไปแล้ว
ตั้งสมาธิพลังแห่งดิจิตอลโอ้โห
บอกตรงๆกูอึ้งบอกตรงๆกูทึ่งอึ้งที่มึงจบป.1
แต่ละคน ท่าแม่งโหดจ้า อันนี้แหละต้นตำรับของจริงคนปลุกกระแสเลยนะเนี่ย สุดยอด อันนั้นโหแล้วนะเจออันนี้เนี่ยกูกลัวเลย อันนั้นถือว่าโหแล้วเจออันนี้นี่กูกราบรถเลย กูนี่กราบหลายคันเลย
และนี่ก็คือ Mannequin Challenge ประเทศไทย
อันนี้คือมึงนิ่งมึงนิ่งหรือมึงติดไอสัตว์ ไอ้เหี้ย มึงสต็อปภาพไว้ยังไงเนี่ย หมดของเวลาคนและขอหมามั่ง นิ่งไหมจ๊ะนิ่งไหม หมาก็ทำได้ นี่ โชว์ล้างจาน นะฮะ บางทีกูก็นิ่งไป นี่กูทาสีเป็นด้วยไม่ต้องอึ้งกูเองแหละ
หางยังนิ่งไอ้สัส กูฉี่มึงยังจะถ่ายอีกโอ้โหไอ้บ้า แน่ แน่ ยังอีกยัง กูจะทำอาหารแดกมึงก็ยังจะถ่ายจะถ่ายกูต้องถ่ายแบบนี้
โอ้ โพสท่าสยิวสยิวซะหน่อย
อย่าว่าแต่หมาอย่างผมทำได้เลยครับแมวข้างๆผมก็ทำได้อึ้งดิเอาหน่อยขอจบแบบหล่อๆสักคลิปหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าหล่อเขย่าหี แบบ
อย่าคิดว่าเป่าเป็นคนเดียวนะ
เย็ดลูกใหญ่สัตว์เอา
ตุ๋ย เอา
ไอ้เห้ย
ไม่ใช่หมากฝีรั่ง ลืม
นี่มันคอนดอม
และนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าส่งมาถึงอย่างมนุษย์
กี่โมงแล้วนะ3 ทุ่มเป๊ะโอ้โหหลับแน่ๆหลับเร็วตื่นสาย
5 วินาทีต่อมา
มันนอนไม่หลับ มันต้องมีอะไรทำให้ง่วง Facebook น่าสนใจ ปัญญาอ่อนชิบเป๋งเดี๋ยวทวิตเดี๋ยว WhatsApp เดี๋ยว IG แอบดูคนที่ชอบแป๊บเลื่อนเลื่อนเลื่อนเชี่ยลืมไปเลยว่าเคยตอบเพื่อนแหมร่าเริงเชียคิดว่าน่ารักมากมั้งมันไม่ง่วงสักทีวะ YouTube <laughs> ต่อด้วยเกมมันขนาดนี้ต้องง่วงแน่นอนเชียละ กูเริ่มติดแล้วเอาวะด่านสุดท้ายนี่เนี่ยยังไม่พอ Snapchat เช็คก่อนว่าใครดูใครไลค์บ้างไหนดูซิกี่โมงแล้วเชี่ยแหละ ตี 3พรุ่งนี้เรียนเช้าไหนล่ะเวลานอน ไอ้เหี้ยปั่นจัด <laughs> หน้าแม่ง ไอ้เชี่ยกูว่าคอกับลิ้นมึงมีปัญหาแล้วแหละ <laughs>
แกเป็นใคร ฉันคือ
จบอย่างนี้ก็ไม่ work เว้ย
ตกลงแกเป็นใครฮะ พูดว่าอะไรนะ
มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ใครส่งแกมา
ถ้าจะให้พูดมันก็พูดยากนะมันมีส่งต่อส่งต่อมาแล้วก็มาอีกสาขาหลักสาขาย่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกชื่ออะไร เพราะฉันคือ ไอ้บ้าเอ้ย
จึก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 เพลงมันได้จึก นี่ นี่นี่เก็บกด เพลงมันได้ เอวมันได้ด้วยวันทูหมวนต่อเนื่องกระเบื้องแตกนี่เดาจังใดจังใดก็บหลุด
บ่มีอิหยังมาพังทลายความมั่งเฮา สองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ ก้มตัวลง เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาแหกตากันดูคลิปนี้
ที่ร่วมกันหยุดปั่นโบกในวันนี้